สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุนะคะ วันนี้คันข้างๆป่านนี้นะคะ เป็น MU-X Active หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุกค่ะ ราคาน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าสีบรอนซ์เงินราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้เสริมออปชั่นแบบจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์วาซูมาเนาะ ใส่ไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีเพิ่มเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ของตัว Ultimate Phantom นะคะ ตัวนี้รัดมาด้วยยาง Bridgestone นะ เป็นยางเดิมนะคะ คิ้วล้อเป็นสีดำเงาค่ะ ถัดมาจะเป็นตัวกระจกพับไฟฟ้าพร้อมกับอุดไฟเลี้ยวข้างแก้มตรงนี้แล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ รอบคันนะตัวนี้ มาดูกันที่กาบข้างประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์วาซูมานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังบ้างเลยค่ะ ค่ะสำหรับอย่างแรกเลยด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์ อันนี้เป็นของวาซูมานะคะ จะเป็นสีขาว สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้จะมีแค่ไฟหรี่เนาะ ไฟเขาจะยิงยาวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นของฟรีฟอร์มนะคะ สำหรับตัวสเกิร์ตด้านหลังอันนี้นะคะ เป็นของแบรนด์วาซูมานะคะ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งตัวเซ็นเซอร์อีก สอง จุดด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หน้า สอง หลัง สอง นะตัวนี้ แล้วก็ด้านบนค่ะ ลูกค้าย้ายเสาอากาศจากด้านหน้านะคะ มาเป็นครีบฉลามนะคะ ก็จะมีการอุดด้านหน้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสาครีบฉลามนะ แล้วก็ลูกค้าเลือกติดตั้งราวหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นของฟรีฟอร์มนะคะ ใช้งานไม่ได้จริงนะ ตัวนี้เป็นการติดหลอกนะคะ เพื่อความสวยงามนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างเลยค่ะสำหรับอย่างแรกของภายในนะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะหนัง เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นเบาะหนังนะคะ Nappa เป็นสีดำด้ายเทานะคะ ตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัวปุ่ม push start ค่ะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวจอด้านหน้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ มาพร้อมกับตัวจอกลางแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัวแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลย มาดูกันที่ปุ่มตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า ก็สามารถกดจากตรงด้านหน้าฝั่งคนขับได้เลย ก็คือกดค้างไว้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดสำหรับการปิดก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็คือกดค้างไว้แล้วเดี๋ยวฝาท้ายก็จะปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มไฟตัดหมอกค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปิดเสียงเซ็นเซอร์ด้านหน้านะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังกันบ้างเลยค่ะ ค่ะสำหรับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เพราะว่าตัว Active นะคะ จะเป็นแมนนวลนะ เปิดแมนนวลตัวนี้ลูกค้าก็เลยติดตั้งเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาค่ะ อุปกรณ์ด้านในนะคะ เป็นของเดิมเราก็คืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแต่งชุดแต่งเป็นของแบรนด์วาซูมาเป็นหลักๆเลยนะ แล้วก็จะมีติดตั้งพวกเสริมออปชั่นการใช้งานนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้ป่านก็รีวิวจบลงไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงสนใจไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่า MU-X นะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ช่องทางด้านบนเลยนะคะ ยังไงป่านฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ